สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ โหระพางาม นะต้องคอยตัดยอดเขาเอาไปกิน ถ้าไม่เอาไปกินก็ขยายพันธุ์ เห็นไหมเนี่ยสรรพคุณเขาดีมากเลยนะเนี่ยเขามีเบต้าแคโรทีนค่อนข้างสูงทีเดียว ช่วยป้องกัน โรคหัวใจได้ แล้วก็สามารถช่วยลดไขมันในเส้นเลือดได้ แก้ลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้เป็นอย่างดี คุณแม่ที่เพิ่งคลอดบุตรเนี่ยเอาไปกินนั้นมันเพิ่มปริมาณน้ำนมได้ด้วย แล้วก็สามารถต้านการอักเสบได้ นี่ไปหาสรรพคุณ คุณสมบัติต่างๆ ในเว็บไซต์ของอภัยภูเบศรเขามีงานวิจัยนะจ๊ะ นี่เห็นไหมงามตัดเลย เราพามาขยาย วิธีขยายโหระพาง่ายๆเลย ตัดยอดมาแล้วทิ่มเลย เอาดินเก่านะ นี่ดินเก่า ปักติดง่ายๆ ริดใบออกนะ นี่ริดใบออก อุ้ยเดี๋ยวเราก็จะได้โหระพาอีกสักหลายต้น เห็นไหมนี่ตัดเลย ตัดตรงนี้ แล้วก็จิ้มลงดินเลย ง่ายไหมง่าย เดี๋ยวเราจะก็มี ไอ้นั่น โหระพาอีกเยอะแยะแต่แบบลม แต่ต้องเด็ดยอดเขาออกก่อนนะ ถ้าเห็นเขาทำท่าจะเป็นดอกอะไรเงี้ย เด็ดออกนะ นะจ๊ะ และ ทำตอนเย็น ถ้าทำตอนเช้าเอาเข้าร่มก่อน งามไหม ปลูกได้ต้องขยายเป็น นะจ๊ะ นี่อย่างเงี้ย ตัดเลย อือริดใบออกก็ได้ นี่ตัดอย่างนี้ได้ จิ้มเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะได้ อีกหลายต้น อืม นะ แล้วก็รดน้ำ เขาต้องการความชื้น รดน้ำเช้าเย็น อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปไว้ในร่ม สุดยอดไหมนี่น่ากินน่ากิน ปลูกเองกินเอง ปลูกเองกินเองเนี่ยปลอดภัยมากเลยรู้ไหม ตัดจิ้ม นี่นะ ตัดแล้วก็จิ้มเลยแบบนี้ <laughs> อุ้ยง่าย ง่ายจังเลย ตัดตัดปุ๊บจิ้มปั๊บ ติดง่ายด้วย ติดยอดออก ไปไว้ในร่ม เต็มกระถางแล้ว ใครมีกระถางใหญ่ก็ไปปัก เอาไปทิ่มลงดินก็ได้ แค่นี้แหละ อู้ขยายกันแบบง่ายๆเลยนะเนี่ย ไอดินกลิ่นฟางยังฟังที่ใจ กลิ่นน้ำค้างลอยมาแต่ไกล หยดบนใบ ยอดยา รวมกลิ่นความหอม ธรรมชาติสร้างมา เสียงคลุยผิว ปลิวลอยมา สุขอุรา เมื่อได้ฟัง นี่ เป็นไงจ๊ะ ตัดกิ่งปักชำได้นะ ตัดใต้ข้อนะ ตัดใต้ข้ออย่างนี้นะ ตัดใต้ข้อนะ ตัดให้ชิดๆข้อหน่อยแล้วทิ่มลงดินเลย กดดินให้แน่นๆ อย่าให้อากาศเข้า เรียนรู้กันไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก ไปเลยเด้อหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคนไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อแค่นี้นะ